สแตนเลส XS ห้าสิบสาม คืออะไร คุณสมบัติแบบไหน มาดูคลิปนี้ มิสลิสมีคำตอบค่ะ
Quay mặt đi, nước mắt rơi thì để em đưa bàn tay vuốt đôi mi của anh này để yêu đậm.
ที่เห็นอยู่นี้คือแผ่นสแตนเลสตะแกรงฉีก XS ห้าสิบสาม ค่ะ ด้วยวัสดุตะแกรงฉีกนะคะ จะต้องบอกว่ามันสามารถผลิตได้ทั้งเหล็กสแตนเลสและอลูมิเนียมค่ะ และไซส์นะคะที่สามารถผลิตได้มีขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบและที่เห็นอยู่นี้ big size นั่นเองค่ะ เป็นขนาดเมตรห้าสิบคูณสามเมตรค่ะ ถ้าเป็นงานด้วยเนื้อเหล็กจะต้องมีความหนาอยู่ที่ สามจุดสอง มิลค่ะ แต่ถ้าเป็นเนื้อสแตนเลสจะต้องมีความหนาอยู่ที่ สาม มิลด้วยกัน ตัวนี้นะคะเราผลิตด้วยสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ อีกทั้งที่สยามเทเลสเรานะคะมีใบ certify รับรองที่เราใช้วัสดุมีคุณภาพมาตรฐานของสแตนเลส สามศูนย์สี่ หากมีการสั่งซื้อกับทีมสยามเทเลสค่ะ ด้วยสเปค detail นะคะของตัวผลิตภัณฑ์สแตนเลสฉีก XS ห้าสิบสาม นะคะตาของตัวรุ่นสแตนเลส XS ห้าสิบสาม นะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า คูณ หกสิบเอ็ดจุดสอง นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเรากำลังส่งตรงไปยังเขตทะเลภาคใต้นั่นเองค่ะ ลูกค้านะคะเลือกใช้งานสแตนเลสเพราะมันทนการกัดกร่อนของสภาพภูมิอากาศท้องทะเลนะคะ หรือเขตที่มีความกัดกร่อนสูงนั่นเอง ถ้าเราเลือกใช้เหล็กเนี่ยมันจะไม่ทนทานทนการกัดกร่อนตามสภาพภูมิอากาศนะคะที่มีกรดเป็นด่างสูงมากๆค่ะ เมื่อเลือกใช้ตัวสแตนเลสนะคะ ทนเรื่องของการกัดกร่อนไม่เกิดสนิมก็จริงนะคะ แต่มันก็มีอายุการใช้งาน ถ้าคุณลูกค้านะคะอยู่ในเขตของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกที่ไม่มีสภาวะของความเป็นกรดเป็นด่างความชื้นเหมือนภาคใต้นะคะ บอกได้เลยว่าอยู่กับคุณไปตลอดชีพนั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้ได้มีข้อมูลดีๆจาก มิสลิสกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมว่าถ้าคุณสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือปรึกษาการใช้งานที่สยาม เก้าเก้า ได้เลยค่ะ หรือเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์เราได้นะคะ ที่สยามรู้ดี ดอท คอม ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่ดี ข้อมูลสาระความรู้ส่งตรงให้คุณทุกวันแน่นอนค่ะ Miss Alice Confirm.